8 เมตรมันอยู่ในถุงกับถุงตาสีดำแม่มิ้นเนี่ย
ก็อยู่นะถุง
ใส่ถุงไว้ให้วางไว้นี่เมื่อคืนนี่
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่แม่ค้ามาอัปเดตลายผ้าม่านหน้าต่างนะคะลายผ้าม่านหน้าต่างที่แม่ค้าจัดโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าวิดีโอนี้นะคะลูกค้าจ๋าจะช่วยตอบโจทย์นะคะวิดีโอนี้จะช่วยตอบโจทย์ลูกค้าที่ไม่มั่นใจในสินค้านะว่าสินค้าจริงผ้าหนาไหมนะผ้าหนาไหมนะคะลูกค้าจ๋าผ้าลายชัดไหมนะคะ ขนาดเท่าไหร่นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแม่ค้าขายจริงไหมส่งจริงไหมแม่ค้ามีตัวตนจริงไหมให้ลูกค้าเข้ามาติดตามในวิดีโอนี้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแม่ค้าจะแจ้งนะคะขนาดที่ชัดเจนนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะเป็นผ้าม่านที่ เฉพาะรายที่แม่ค้าจัดโปรโมชั่นนะคะลูกค้าสามารถเลือกรายได้เฉพาะงานในวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า ในวิดีโอนี้จะมีทั้งประตูและหน้าต่างเป็นลายเดียวกันลูกค้าสามารถสั่งยกเซตได้ผ้าม่านหน้าต่างนะคะแม่ค้านะคะผ้าม่านหน้าต่างแม่ค้าขายขนาดความกว้าง1.50 เมตรความสูง1.30 เมตรนะคะ ความกว้างเย็บแล้วจะเหลือ1.40 เมตรนะคะความสูง1.30 เมตรประตูกว้าง2 เมตรสูง2.40 เมตรราคาคู่ละ500 บาทนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากเก็บเงินปลายทางร้านก็มีบริการรองรับลูกค้าจ๋าลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าจ๋าจะมีค่าขนส่งบวกเพิ่มคู่ละ80 บาทนะคะค่าปลายทางเพิ่มคู่ละ20 บาทนะจ๊ะอันนี้เริ่มต้นคู่แรกนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะอัปเดตไปทีละลายนะคะขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะถ้าวิดีโอมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าวิดีโอมันยาวมากมันจะโพสต์ลำบากนะแม่ค้าขอไปไวหน่อยใครที่สนใจรายไหนให้แคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยใครที่สนใจรายไหนให้แคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะประตู1คู่หน้าต่าง5คู่จัดเซตนะคะงานยกเซต 1,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าใครพร้อมโอนรับโปรส่งฟรีไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะมาต่อนะคะ ไปต่อลายที่1เลยนะคะลูกค้าจ๋าไปต่อลายที่1เดี๋ยวแม่ค้าเริ่มทีละลายนะไปต่อลายที่1มีม่านประตูทุกลายลูกค้าจะสั่งยกเซตก็ได้นะคะอ่ะลายที่1นะคะเป็นลายสีเทาเงินนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขึ้นให้ดูทีละลายนะคะอันนี้เป็นลายสีเทาเงินลูกค้าจะได้นะคะเป็นผ้า two-tone UV 90% นะคะเป็นผ้า two-tone UV 50% ตัวนี้ลูกค้าจะได้ผ้าม่าน8ตาไก่นะคะได้4ลอนนะคะตัวนี้จะได้ผ้าม่าน8ตาไก่นะคะ8ตาไก่4ลอนตัวนี้เป็นลายที่1นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นลายที่1นะคะสีเทามีทั้งประตูและหน้าต่างกว้างเมตร50สูงเมตร30กว้างเมตร50สูงเมตร30หน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500นะคะลูกค้าสามารถสั่งกี่คู่ก็ได้ค่ะเริ่มต้นขายตั้งแต่1คู่ขึ้นไปนะคะกรณีนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้สั่งยกเซตจะมีค่าจัดส่งนะคะคู่แรกคิดค่าจัดส่ง50 บาทสำหรับขนส่งแฟลชนะถ้าใครสั่งปลายทางคู่แรกจะ80 บาทคู่ต่อไป20 บาทนะจ๊ะถ้าใครยกเซตพร้อมโอนประตู1คู่หน้าต่าง5คู่จัดไปเลยราคา 1,500 บาทฟรีค่าส่งนะคะ อันนี้เป็นสีเทาเงินลูกค้าดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะเป็นงานสีทูโทนแบบนี้นะคะสีเทาเงินอันนี้ลายที่1นะคะ ไปต่อลายที่2ลูกค้าจ๋า ไปต่อลายที่2ค่ะ ลายที่2เป็นลายม้าน้ำ two-tone นะคะ two-tone น้ำตาลนะคะกว้างนะคะกว้างเมตร40สูงเมตร30มีทั้งประตูและหน้าต่างตัวนี้มีทั้งประตูและหน้าต่างอันนี้เป็นลายที่2ค่ะอันนี้เป็นผ้าด้านหน้านะคะอันนี้เป็นผ้าด้านหลังนะคะนี่ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้วิดีโอนี้นะคะลูกค้าจ๋าจะช่วยให้ลูกค้าเห็นผ้าจริงได้ชัดเจนขึ้นนะคะงานจริงเป็นแบบนี้นะคะงานจริงเป็นแบบนี้นะคะราคาคู่ละ200 บาทสำหรับผ้าม่านหน้าต่างผ้าม่านประตูคู่ละ500 บาทนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนราคานี้เฉพาะสินค้าในวิดีโอที่แม่ค้าจัดโปรโมชั่นเท่านั้นไม่รวมงานสั่งตัดหน้าร้านหน้าเฟซหน้าเพจนะคะลูกค้าจ๋า โอเคไปต่อลายที่3ค่ะลายที่3เป็นลายเกลียวๆนะคะตัดด้วย two-tone สีฟ้านะคะลายเกลียวๆนะคะพื้นผ้าออกสีเขียวฟ้านะตัดด้วย two-tone สีฟ้านะคะผ้าม่านหน้าต่างคู่ละ200ผ้าม่านประตูคู่ละ500ลูกค้าสามารถสั่งยกเซตได้นะคะ ลายที่3นะคะลายเกลียวสีฟ้าใครสนใจแคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยใครสนใจแคปรูปหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ลายที่3ไปต่อลายที่4ค่ะลายที่4เป็นนะคะเป็นผ้าม่านกว้างนะคะเมตร40สูงเมตร30เป็นลายดอกไม้ในตัวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นลายดอกไม้ในตัวแบบนี้นะคะกว้างเมตร5กว้างเมตร40สูงเมตร40สูงเมตร30ค่ะ ผืนละ100คู่ละ200บาทนะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งประตูและหน้าต่างนะคะมีทั้งประตูและหน้าต่างใครรับนะคะประตูอย่างเดียวคู่ละ500ใครรับหน้าต่างอย่างเดียวคู่ละ200ลูกค้าจ๋าใครนะคะลูกค้าจ๋าสนใจงานยกเซตนะคะประตู1คู่หน้าต่าง5คู่จัดไปเลยค่ะลูกค้าจ๋ายกเซต1เซต 1,500 บาทใครยกเซตพร้อมโอนรับโปรส่งฟรีไปเลยนะคะอ่ะรายที่1 2 3 4รายที่4ไปแล้วมาต่อรายที่5ลูกค้าจ๋ารายที่5เป็นลาย ม้าน้ำชมพูนะคะลาย two-tone แบบนี้กว้างเมตร40สูงเมตร30ค่ะราคานะคะตัวนี้ราคาคู่ละนะราคาคู่ละ200บาทสำหรับผ้าม่านหน้าต่างผ้าม่านประตูคู่ละ500ลูกค้าสามารถสั่งยกเซตเป็นลายเดียวกันได้ตัวนี้สั่งยกเซตเป็นลายเดียวกันได้ประตู1คู่500บาทหน้าต่าง1คู่นะคะ200บาทยกเซตประตู1คู่1คู่500บาทหน้าต่าง5คู่ 1,000 บาทยกเซต 1,500 บาทค่ะอ่ะลายที่5เรียบร้อยไปต่อลายที่6ค่ะลายที่6เป็นลาย two-tone สีแดงนะคะลาย two-tone สีแดงตัวนี้มีลายดอกไม้ในตัวเกลียวๆนะคะตัดด้วย two-tone สีแดงเป็นผ้า two-tone UV 90% อ่ะกว้างเมตร40สูงเมตร30ค่ะสำหรับบานหน้าต่างนะคะกว้างเมตร40สูงเมตร30ค่ะราคานะคะตัวนี้ราคาคู่ละ200บาทค่ะผ้าม่านหน้าต่างผ้าม่านประตูจัดโปรโมชั่นกว้าง2เมตรสูง2เมตร40คู่ละ500บาททุกลายที่แม่ค้าขึ้นมีครบเซตทั้งประตูและหน้าต่างมีครบเซตทั้งประตูและหน้าต่างแบบนี้นะคะอ่ะลายที่6ไปต่อลายที่7ค่ะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะสีน้ำตาลออกทองเวลาโดนแสงไฟก็จะวิ้งวิงนิดนึงนะจ๊ะกว้างเมตร40สูงเมตร30ค่ะราคาคู่ละ200บาทคู่ละ200บาทนะคะกว้างเมตร40สูงเมตร30นะคะประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200ใครสนใจงานยกเซตประตู1คู่หน้าต่าง5คู่ยกเซต 1,500 บาทรับโปรส่งฟรีไปเลยนะคะงานจริงผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าอีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะงานจริงผ้าเป็นแบบนี้อ่ะลายที่6นะคะ ไปต่อลายที่7ค่ะลายที่7เป็นงาน two-tone ลายที่7เป็นงาน two-tone ค่ะ two-tone ดอกไม้เกลียวๆนะคะสีน้ำตาลกว้างนะคะเมตร40สูงเมตร30หน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500นะคะมีทั้งประตูและหน้าต่างลายเดียวกันใครสนใจงานยกเซตนะคะลูกค้าจ๋าให้นะคะ ให้สั่งยกเซตไปเลยลูกค้าก็จะได้ฟรีค่าส่งไปเลยนะจ๊ะยกเซต 1,500 บาทได้ประตู1คู่ได้หน้าต่าง5คู่ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ลูกค้าจ๋าเป็นผ้า UV นะคะ 90% นะคะตัวนี้นะอ่ะลายที่7นะคะอ่ะไปต่อลายที่8ค่ะลายที่8เป็นงานสีเขียวนะคะสีเขียวทูโทนลายม้าน้ำลายที่8มีทั้งประตูและหน้าต่างค่ะประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200ค่ะขนาดหน้าต่างกว้างเมตร40สูงเมตร30ค่ะขนาดประตูกว้าง2เมตรสูง2เมตร50ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะสั่งได้ทั้งประตูและหน้าต่างลายเดียวกันได้งานจริงๆลายเป็นแบบนี้ลูกค้าจ๋าผ้าอีกด้านเป็นแบบนี้สวยงามมากลูกค้าจ๋าก่อนอื่นแม่ค้าจะแจ้งบอกว่าการซื้อผ้าม่านสำเร็จรูปแนะนำให้ลูกค้าวัดขนาดกว้างสูงตามขนาดจริงมาเทียบกับขนาดมาตรฐานที่แม่ค้าขายเด้ออ่ะลายที่8ต่อไปในลายที่9นะคะลายที่9พื้นจริงเป็นสีม่วงนะอมชมพูม่วงอมชมพูลูกค้าจ๋าลายทิวลิปดอกเกียวๆนะคะลายทิวลิปดอกเกียวๆกว้างเมตร50สูงเมตร30นะคะอ่ะเย็บแล้วเหลือเมตร40นะคะความกว้างหน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500ได้ยินไม่ผิดลูกค้าจ๋าเฉพาะรายที่แม่ค้าจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดนี้เท่านั้นเฉพาะรายที่แม่ค้าจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะอ่ะใครรับนะคะช่วยแคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยเพิ่มเติมรายละเอียดกับแม่ค้าได้เลยนะคะงานจริงเป็นผ้าแบบนี้ลูกค้าดูเนื้อผ้าใกล้ๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวผ้าบางเด้อผ้าหนามีน้ำหนักค่ะตัวนี้ผ้าสวยด้วยนะคะอ่ะลายที่9ไปต่อลายที่10นะคะอ่ะใครอยากได้ลายไหนนะคะลูกค้าจ๋า CF แล้วแคปรูปเลยนะอ่ะแม่ค้าก็ติด CF ในไลฟ์สดนะคะต้องขอโทษด้วยอ่ะตัวนี้กว้างเมตร40นะคะสูงเมตร30ค่ะหน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500เป็นแบบนี้ลูกค้าจ๋างานจริงเป็นแบบนี้เป็นสี two-tone UV 90% นะคะมีทั้งประตูและหน้าต่างทุกสีที่แม่ค้าขึ้นเด้อมีทั้งประตูและหน้าต่างใครสนใจสีไหนนะคะให้เลือกสีแคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยอ่ะลายที่10ต่อไปลายที่11ลายที่11จะเป็น two-tone สีเขียว two-tone สีเขียวขายความกว้างเมตร50ความสูงเมตร30กว้างเมตร50สูงเมตร30นะคะตัวนี้นะคะใครรับ CF อ่ะแคปรูปนะคะทักแชทได้เลยนะคะอ่ะประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200นะคะขนาดประตูกว้าง2เมตรสูง2เมตร40ขนาดหน้าต่างกว้างเมตร40สูงเมตร30ค่ะลูกค้าจ๋า ประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200ยกเซตประตู1คู่หน้าต่าง5คู่จัดเซต 1,000 บาทนะคะใครพร้อมโอนจัดส่งให้ฟรีนะคะกรณีปลายทางมีบวกค่าส่งและค่าปลายทางเพิ่มนะจ๊ะอ่ะไปต่อลูกค้าจ๋า ลายเมื่อกี้ลายที่10นะคะ อ่ะไปต่อลายที่11นะคะลายที่11เป็นลายสีน้ำเงินนะ two-tone ลายเกลียวสีน้ำเงินแบบนี้ two-tone ลายเกลียวสีน้ำเงินแบบนี้นะคะขายความกว้างเมตร40ความสูงเมตร30นะคะราคานะคะกว้างเมตร40สูงเมตร30หน้าต่างคู่ละ200นะคะประตูคู่ละ500หน้าต่างคู่ละ200ประตูคู่ละ500ใครสนใจนะคะให้แคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะทุกลายที่แม่ค้าขึ้นในแชทนะคะในวิดีโอนี้มีทั้งประตูและหน้าต่างลูกค้าชอบลายไหนสีไหนนะคะให้แคปรูปไปนะคะให้แคปรูปทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะการซื้อผ้าม่านสำเร็จรูปที่สำคัญอย่าลืมเทียบขนาดก่อนลูกค้าจ๋าหน้าต่างจริงลูกค้ากว้างสูงเท่าไหร่ประตูจริงกว้างสูงเท่าไหร่วัดมาเทียบก่อนแล้วค่อยสั่งซื้อนะคะอ่ะโอเคนะคะครบทุกลายนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะถ้ามีลายเพิ่มเติมจากนี้แม่ค้าก็จะมาทำวิดีโออัปเดตให้แบบนี้ลูกค้าจ๋าเพิ่มเติมติดตามแม่ค้าได้ทางช่อง YouTube ผ้าม่านสวยรสนิยมวินเทจนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะไปติดตามเพจแม่ค้าก็ได้เด้อเพจแม่ค้าชื่อเพจผ้าม่านสวยรสนิยมวินเทจนะคะเพจนี้จะมีงานโปรโมชั่นนะคะบ่อยๆนะคะหรือใครสนใจงานสั่งตัดให้ติดตามเพจนะคะผ้าม่านสวยราคาหลักร้อยจัดส่งทั่วไทยนะคะเพจนั้นแม่ค้าจะลงเกี่ยวกับผ้าม่านลายผ้าม่านไว้ให้เลือกสั่งตัดได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเข้าร่วมกลุ่มอัปเดตก็ได้นะคะแม่ค้ามีกลุ่มรองรับเป็นกลุ่มผ้าม่านผืนละ100คู่ละ200 บาทนะคะอัปเดตลายผ้าม่านที่ร้านทุกวันนะคะลูกค้าจ๋า อ่ะหรือใครอยากเป็นเพื่อน Facebook กับแม่ค้า add มาเลยนะจ๊ะ Facebook แม่ค้านะจ๊ะชื่อพินม่านสวยจ้ะหรือว่าแม่ค้าผ้าม่านสวยรสนิยมวินเทจจ้ะ add เพื่อนมาเลยนะคะแม่ค้ายินดีต้อนรับทุกคนค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะไปติดตามแม่ค้าบน Shopee ลูกค้าจ๋าชื่อบน Shopee นะคะพินวินเทจ2017ค่ะลูกค้าจ๋าพิมพ์ค้นหาดูนะคะพินวินเทจ2020ค่ะพินวินเทจ2019ค่ะสะดวกช่องทางไหนติดต่อได้เลยเลือกลายแคปรูปสั่งซื้อสินค้าได้เลยลูกค้าจ๋าวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะร้านนี้หรือจะไปติดตามการไลฟ์สดของแม่ค้าทุกวัน2 ทุ่มลูกค้าจ๋าหน้าเพจผ้าม่านสวยรสนิยมวินเทจจ้ะเข้าไปแล้วกดติดตามไว้จ้ะเวลาแม่ค้ามาจัดโปรโมชั่นนะคะ มันจะเด้งเตือนนะคะมันจะเด้งเตือนให้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจนะคะขอบคุณลูกค้าเก่านะคะที่ให้ความสนับสนุนแม่ค้า เป็นอย่างดีเรื่อยมานะคะขอบคุณมากค่ะ